แม่แป๊บนึงนะ อย่าถ่ายแม่อย่าถ่ายเชื่อหนู
หาเอาไปหากูหาแล้วเมื่อกี้ไม่เจอ
หนูขุดหลุม
สัตว์พังแล้วมั้งอีเหี้ย
เขาแกล้งเพื่อนเขาเขาแกล้งเพื่อนเขาเขาอุ้มเพื่อนเขาลงไงทั้งแว่นตาทั้งของอะไรมันก็เลยหล่นหาย
อะไรนะ
เขาอุ้มเพื่อนเขาแว่นก็เลยหล่นของก็เลยหล่นไงก็เลยมาหา ไม่เจอ
ฮะปิดปิด ปิด เชื่อหนู
อีกนิดนึง
แม่
อีกนิดนึง
แม่ช่วยหนูดิ